สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้จะมารีวิวกิมจูแดงเบอร์ 3นะครับผม นี่ครับ ต้นประมาณนี้นะครับ ติดลูกแล้ว ประมาณ 6-8 เดือนนะครับ แล้ว ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยครับ ตามเพจระวังโดนหลอกนะครับ คือคำว่า ฝรั่งกิมจูไส้แดงเพาะเมล็ดเนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ ไส้แดงเพาะเมล็ด จะเป็นต้นที่เพาะเมล็ดขึ้นมานะครับ แล้ว ผลส่วนผลเนี่ยถ้าเป็นกิมจูแดงจริงๆโอกาสออกมาดีก็ มีน้อยนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นฝรั่งขี้นกที่หลอกขายกันนะครับ3ต้น99บ้าง3ต้น120กว่าบาทบ้างนะครับ ส่วนต้นพันธุ์จริงๆลักษณะนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ จะมีการ อันนี้เป็นต้นเสียบยอดนะครับจะมีข้อต่อนะครับจะมีข้อต่อชัดเจน แล้วก็ ใบชัดเจนนี่ครับข้อต่อ นี่จะมีข้อต่อตรงนี้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นต้นเสียบยอดนะครับต้นทาบก็จะมีข้อต่อชัดเจนนะครับ ส่วนกิ่งตอน ก็จะเป็นกิ่งยาวขึ้นไปเลยครับ เป็นแบบนี้แต่เป็นอย่างนี้ ลูกค้าที่ซื้อไปเป็นแบบนี้ คือโดนหลอกครับผมเป็นจริงๆไม่โดนหลอกนะครับแต่ว่าลูกค้าฟัง บางทีก็ฟังไม่เข้าใจคำว่ากิมจูแดงเพาะเมล็ดอย่างเงี้ยครับ3ต้น150 159อย่างเงี้ยครับ อันนี้เราต้องระวังนะครับส่วนนี้ครับ ถ้าเป็นกิ่งเสียบยอดก็จะมีรอยต่อตรงนี้นะครับ แล้ว ข้างล่างนี้นะครับ ถ้ามีแตกออกมาคือไม่ใช่เราต้อง คอยเด็ดยอดออกนะครับ นี่ครับ ผมเลี้ยงจนสวยเลยนะครับนี่ ยอดพุ่งๆครับเฉพาะใบก็ไม่ใช่แล้วครับ นี่คือใบฝรั่ง ไส้แดงนะครับกิมจูแดงเบอร์ 3เลยมาอธิบายให้ สมาชิกเข้าใจนะครับว่า กิ่งแท้กับกิ่ง เพาะเมล็ดมันเป็นแบบไหนนะครับ เฉพาะต้นก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าต้นเสียบยอดก็ต้องมีรอยต่อนะครับ เนี่ยผมปลูกจากต้นเสียบยอดเหมือนกันครับ อันนี้ปกติติดหลายผลนะครับแต่ว่า อายุเขาไม่เยอะผมก็เลยไว้แค่ 2-3 ผลนะครับ ระวังกันด้วยนะครับผมระวังโดนหลอกด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปจากผมผมจะให้แอดไลน์ทุกคนนะครับ เราสามารถคุยกันทางไลน์ได้เลย ตอนนี้ก็แบ่งขายอยู่นะครับในราคาต้น200 บาทนะครับ รับเยอะก็คุยกันได้ครับจัดชุดให้ได้ นี่ครับกิมจูแดงเบอร์ 3นะครับตัวนี้ ให้ดูอีกทีนะครับเนี่ยรอยต่อจะชัดเจนครับ นี่คือเราเสียบไว้ตรงนี้นะครับ จะมีรอยต่อชัดเจนครับส่วน เพาะเมล็ดครับปลูกไปเนี่ย ประมาณปีหนึ่งถึงปีกว่าถึง2 ปีนู่นแหละครับถึง กว่าลูกค้าจะได้เห็นผลเขานะครับแล้วต้องมาลุ้นอีกว่าอร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงกรอบไหมอีกแล้วครับ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย ปลูกโตขึ้นไปเนี่ยคือได้กินผลเลยแล้วก็ตรงตามสายพันธุ์ครับผม แค่ใบก็ต่างกันแล้วครับนี่ บางคนบอก หาป้าซื้อมาแล้วลุงซื้อมาแล้ว3 ต้น129เองครับนั่นแหละ คือเราเห็นว่ามันถูกดี ตอนนี้ระบาดหนักนะครับกิมจูแดงเบอร์ 3เนี่ย กิมจูแดงเพาะเมล็ดอย่างเงี้ยครับ ระบาดหนัก เราเลยต้อง มาอธิบายให้สมาชิกฟังหน่อยว่า คือต้นน่ะมันเป็นยังไงลักษณะ ใบมันเป็นยังไงครับ นะครับใบ มันก็จะเป็น น่าจะเป็นลีลีครับผมจากแข็งๆส่วนถ้าเป็นใบขี้นกเนี่ย ดูได้ง่ายเลยครับใบขี้นกเนี่ยครับตามรูปเลย สมาชิกต้อง ทำความเข้าใจกับ สายพันธุ์นะครับก่อนซื้อว่ามันต้นมันเป็นยังไง การขยายพันธุ์ตอนนี้จะมีติดตา เสียบยอด กิ่งทาบนะครับแล้วก็กิ่งตอน ส่วนของผมเนี่ยเป็นกิ่งเสียบยอดนะครับเนี่ยครับ เสียบยอดเอายอดพันธุ์ดีมาเสียบแล้วก็ พอติดแล้วแล้วก็นำมาเลี้ยงออกแดด 100% นะครับ เดี๋ยวพามาดู เนี่ยครับกิ่งพันธุ์ยังเหลือเยอะเลยครับผมเหลืออยู่ประมาณ น่าจะ80 ต้นได้ครับ นี่ครับ ใบแดงๆก็มีนะครับแต่ราคามันก็จะสูงหน่อย ครับผมสำหรับวันนี้ก็ มาฝากสมาชิก นำความรู้มาฝากสมาชิก นิดหน่อยครับผมไม่มากครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ